สวัสดี ผมเองบลิปปี้วันนี้จะได้เจอหมาป่าตัวเป็นๆและมารู้จักกับสัตว์มากมาย ไปดูกันเลยครับ
เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
สวัสดี ผมเองบลิปปี้วันนี้เรามาที่ Predator of the Heart Wolf Encounter ในแอนาคอเทสวอชิงตัน เย้ ที่นี่เจ๋งมาก ได้ข่าวว่ามีสัตว์เจ๋งๆเยอะเลย ทั้งสล็อต <laughs> ทั้งเต่า <laughs> ทั้งจระเข้ <laughs> แน่นอนมีหมาป่าด้วยเอ้าเอ้าเอ้าและยังมีสัตว์อย่างอื่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ตื่นเต้นจะแย่แล้วที่จะได้รู้จักกับสัตว์เหล่านี้ไปพร้อมกับคุณ เย้ ไปกันเถอะ <laughs> ว้าว ได้ยินหรือเปล่าครับ ใช่แล้ว เมื่อกี้หมาป่าหอนครับ ว้าว ว่าไง ว้าว ดูนี่สิครับ โอ้โห หมาป่าตัวนี้ ว้าว เจ๋งสุดๆเลย หมาป่าตัวนี้ชื่อโกโก้ครับ เก่งมากโกโก้ <laughs> ตัวที่นอนอยู่นั่นครับ ใช่ มีชื่อว่าแม็กซ์ ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นคือแอชลีย์นั่งข้างโกโก้ ส่วนคนนั้นชื่อฮอลลี่ ว้าว นี่ คุณว่าหมาป่าหน้าตาเหมือนสุนัขไหมครับ ใช่เลย ผมก็ว่าอย่างนั้น แต่นี่บอกให้นะ สุนัขกับหมาป่าอยู่คนละสายพันธุ์กัน แต่ทั้งคู่จัดอยู่ในประเภทสัตว์มีเขี้ยว เย้ รู้ไหม หมาป่าเก่งมากนะ มันได้ยินเสียงเหมือนคนเราห่างไปตั้ง10 ไมล์เลยละ โอ้โห มันไกลมากเลยนะ แล้วยังดมกลิ่นแบบคนเราได้ไกล2 ไมล์ด้วย เก่งมาก ดูมันสิ รูปร่างสวยมากเลย ว้าว ดูสิครับ ดูขนนิ่มดีจัง โอ้โห สุดยอดมาก ไปดูสิ หมาป่ามีสมองใหญ่กว่าสุนัขปกติ 30% ครับ ใช่ หมาป่าสีเทากัดได้แรงกว่าสุนัข2 เท่า หมาป่าออกลูกปีละครั้ง ใช่แล้ว และลูกที่เกิดมาจะยังมองไม่เห็นหรือไม่ได้ยินนะครับ และมีขนาดเท่ากระป๋องน้ำอัดลม <laughs> ตัวเล็กมากๆเลย หมาป่าอยู่รวมกันเรียกว่าฝูงหมาป่า <laughs> ใช่ หมาป่ารวมฝูงกันตั้งแต่2 ถึง 30 ตัวเลยทีเดียว ว้าว เจ๋งดี ดูนี่สิใช่แล้วนี่คือตัวสล็อตครับ สวัสดีว่าไงโอ้โหดูสิมันเคลื่อนที่ช้าแค่ไหน ว้าวมันเคลื่อนที่ช้ามากเลยที่จริงตัวสล็อตว่ายน้ำได้เร็วมากนะครับ มันว่ายได้เร็ว3เท่าจากการเดินปกติครับ หรือเวลาปีนต้นไม้ <laughs> นี่หิวหรือยังอ่ะดูสิผมมีอะไรมาด้วยผมมีองุ่นกินซะนะ หิวหรือเปล่า กินสิ โหงับเบามากๆว้าวเห็นฟันของมันไหม ฟันมันคมมากเลยครับคมเหมือนใบมีดนี่มาดูตรงนี้กันบ้างครับมีอีกตัวหนึ่ง ว้าว นี่ไงสล็อตตัวที่สองเฮ้ว่าไง สบายดีนะกินสิหิวหรือเปล่าอ่ะฮะนี่องุ่นนะ อร่อยนะ ชอบกินผลไม้ละสิโอ้โหใช้มือช่วยซะด้วยมันเป็นสล็อตที่มีหัวแม่เท้าสองอันโอ้โหนี่ดูข้างล่างนี้สิครับ โอ้โห ลงมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย <laughs> เพิ่งขึ้นมาเองนะ กินองุ่นหน่อยไหม กินซะสิอ๋อสงสัยมันยังไม่หิวครับกลับไปที่ตัวเดิมก่อนดีกว่าอ๋อ ดูตัวแรกท่าทางจะหิวเอาละไว้เจอกันนะ <laughs> กินเลยนะพวกโอ้โห น่ารักจริงๆดูหัวแม่เท้าของมันสิใช่เล็บเท้าว้าวมันทั้งยาวทั้งโค้งเอาไว้แขวนโน่นเกาะนี่ได้อย่างพวกกิ่งตามต้นไม้โอ้โหเอาละไว้เจอกันนะบ๊ายบาย โอ้โห ดูนี่สิเราเจอเต่าสี่ตัวเข้าแล้วไงนับนะ1 2 3 4เต่าสี่ตัวโอ้โห ตัวที่อยู่ตรงนี้ตัวใหญ่มากว่าไงสบายดีนะ เป็นไง ผมชื่อบลิปปี้ว้าวนี่คือเต่าเดือยแอฟริกาครับโอ้โหดูตัวสิใหญ่มากเลยครับบางตัวก็หนักถึง100ปอนด์และอายุยืนถึง100ปีแต่ตัวนี้อายุได้20ปีครับโอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่มากแล้วนะโอ้ยังมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อุ๊ยขอโทษทีนะรบกวนหน่อย <laughs> นี่ก็เต่าเดือยแอฟริกาเหมือนกันครับเอาละดูนี่ครับ จับหมุนมาทางนี้จะได้ เห็นหน้าชัดๆเป็นไง ว่าไง <laughs> เต่าเดือยแอฟริกาตัวนี้เพิ่งอายุได้ 5 ปีครับ <laughs> ตัวเล็กกว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ มีตัวเล็กอีก2ตัว ว้าว เห็นนี่ไหม ดูต่างกันนิดหน่อยดูสิครับ ขอหมุนนิดนึงแล้วกันนะ เอาละ ใช่ นี่คือเต่าตีนแดงครับ โอ้ เดินไปหาเพื่อนละสิท่า เต่าทุกตัวจะมีกระดองครับ ซึ่งแข็งมาก ไว้ให้พวกมันหดตัวเข้าไปเพื่อป้องกันตัว โอ้โห ดูเดินเข้าสิ เดินเร็วมาก ว้าว เอาละ ดูนี่นะ อุ๊ย ว่าไง เอาละ ผมจะยกขึ้นมาดูซิว่าตัวหนักแค่ไหนนะ เอาละ ฮึบเยอะ ฮึบโอ้โห โอ้ยโอ้ยไม่ไหวอ่ะ ตัวหนักมากเลย <laughs> ว้าว เป็นเด็กดีจังเลยนะ ผมชอบเต่าจังเลย โอ้ดูนี่สิ นี่คือซาวาดอร์โอ้โห แปลกไม่เหมือนใครเลย ดูที่หัวสิ ทั้งเรียวทั้งยาว รู้ไหมที่เรียวและยาวก็เพราะจะได้เอาหน้ากับปากมุดเข้าไปในรังมดได้ไงล่ะครับ บ๊ายบายนะ <laughs> ตัวกินมด กินมดราว 30,000 ตัวต่อวัน ใช้เวลากิน 30 วินาทีต่อ1รัง โอ้ มาโน่แล้ว ครับใช้เวลากิน 30 วินาทีต่อรัง มดไม่มีเวลาไต่ขึ้นมากัดมันได้ ใช่เลย ว้าว ฉลาดจริงๆเลยนะ โอ้ สายตามันไม่ค่อยดี แต่รับกลิ่นได้สุดยอดมากเลย โอ้โห ว้าว ซาวาดอร์กินอร่อยเลยนะ เอาเลย <laughs> โอ้โห ดูสิครับ นี่คือตัวตุ่นครับ น่าจะกำลังกินกล้วยอยู่ โอ้โห น่ารักจัง ตัวตุ่นเจ๋งมากนะ เพราะมันมีช่วงจำศีลด้วย ใช่ แปลว่ามันอาศัยอยู่ใต้พื้น หลบความเย็น ในช่วงหน้าหนาวไงครับ พอใบไม้ผลิก็ค่อยออกมา ดูดวงอาทิตย์ โอ้โห ว่าไง มันอยู่ตามโพรง ใช่ มีทางโยงกันไปมาเหมือนรังมด ยาว 66 หลาทุกทิศทางเลย นั่น 200 ฟุตเลยนะ เฮ้ยไงพวก กินกล้วยอีกไหมฮะว่าไง เอาไปสิ โอ้ เอาไป ผมวางไว้ให้กินตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> น่ารักดี <laughs> อ้าวกินซะนะบีน โอ้โห ดูสิครับ นี่คือตัวเม่น กินเลยนะบีน ว้าว ใช่ เห็นขนเป็นก้านของบีนไหม ว้าว ใช่แล้ว เม่นมีหนาม ใช่ ก้านขนนั่นเอง ซึ่งที่จริงมันยิงหนามไม่ได้อย่างที่ใครๆคิดกันนะครับ แต่ที่จริงตอนแรกมันจะปล่อยกลิ่น แล้วถ้านักล่ายังไม่กลัว มันจะพองขน แล้วจะวิ่งใส่นักล่า ไม่ก็นักล่าวิ่งหามัน ซึ่งนั่นเป็นกลไกการป้องกันตัวครับ ว้าว ไงบีน ชอบกล้วยนั่นหรือเปล่า <laughs> ใช่ บีนจะอยู่ตามพื้นที่เล็กๆครับ <laughs> เป็นไง บีน ว้าว น่ารักมาก <laughs> ว้าว แม่นนี่เจ๋งดีจัง วันนี้ผมคงไม่ลูบตัวบีนหรอกนะครับ เพราะบีนมันกำลังกินกล้วยอยู่ครับ <laughs> ไว้เจอกัน โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหม กล่องขยับได้ด้วย ไม่เห็นว่าจะมีสัตว์สักตัวเลย เดี๋ยวนะ สงสัยใต้กล่องนี้มีสัตว์อยู่แน่เลย <laughs> ทางเดียวที่จะรู้ได้ <laughs> จะเปิดแล้วนะ โอ้โห ดูสิครับ นี่คือตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ ว้าว ว่าไง สบายดีนะ ใช่ เธอชื่อว่าเรน โอ้โห เธอน่ารักจังเลยครับ ดูสิตัวใหญ่แค่ไหน วิ่งซนไม่หยุดเลย ครับ ปกติตัวนิ่มจะขดเป็นลูกบอลเพื่อป้องกันตัวเองครับ ครับ แบบนี้ไง แต่ตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ทำไม่ได้ครับ โอ้โห ดูเธอสิ เวลาป้องกันตัว ก็ต้องขุดพื้นดิน ใช่แล้วขุดหลุมเรียกว่าโพรงไงครับ ใช่ เธอชอบกินแมลงซะด้วย โอ้โห เธอน่ารักมาก น่าจะยอมให้ลูบตัวนะ โอ้โห ดูนี่สิ นี่คือ Angel ไง Angel ครับเป็นนกมาคอสีฟ้าอกทอง มาคอมาคอ <laughs> ว้าว เธอสวยมากเลย ดูสีของเธอสิ ว้าว สีฟ้ากับสีเหลืองทองนั่นเอง <laughs> เฮ้ย แล้วดูสิ บนหัวจะดูมีสีเขียวด้วยนะครับ ว่าไง ว้าว ดูปากแหลมๆนั่นสิ <laughs> ว้าว ได้รู้จักกับสัตว์พวกนี้สนุกดีใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้ว สนุกมากเลยที่ Predator of the Heart Wolf Encounter ใน Anacortes Washington <laughs> ผมสนุกอยู่แล้วที่ได้รู้จักสัตว์ต่างๆ ไปพร้อมกับคุณขอบคุณที่มาด้วยกันนะ เอาล่ะต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ Angel BLIPPI <laughs> Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ